สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกีตาร์มาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นกีตาร์ที่แบบน่าจะเป็นลาย top สุดนะครับของ Epiphone ละเนาะถ้าสมมุติไม่รวมพวก signature ศิลปินต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นลาย top สุดนะครับของ Epiphone นั่นก็คือ Epiphone Les Paul Custom Pro นะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ปี สองพันสิบหก นะครับ เป็น Epiphone Les Paul Custom Pro สีดำนะครับ คือตัว Custom Pro เนี่ย ปัจจุบันจะมีอยู่ สอง สีเนาะ ก็จะมีสีขาวกับสีดำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีดำ ตัวนี้ผลิตในปี สองพันสิบหก นะครับ ก็สภาพยังแบบกิ๊กมาก ดู เห็นไหมครับ อ่า ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นี่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนิดนึงนะครับ ว่าตัวนี้มีสเปคอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็ได้ body เป็นมะฮอกกานีนะครับ ก็ตามสไตล์ของ Les Paul เนาะ body มะฮอกกานี ในนี้จะมีไม้แปะหน้าเป็นเมเปิลนะครับ แล้วก็คอเป็นมะฮอกกานีนะครับ fingerboard เป็น rosewood นะครับ แล้วก็ลูกบิดเป็นของ Grover นะครับ ลูกบิดเป็น Grover นะครับ แล้วก็หัวนะครับ headstock ก็จะเป็นเป็นลาย custom เนาะข้าวหลามเป็นเหมือนอะไรนะ สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดอ่าแล้วก็มี binding binding สองสองข้างเลย <coughs> นะฮะ ก็ถ้าผมเป็นตัว standard จะเป็น binding แค่ด้านหน้า อันนี้ก็มี binding ด้านหลังด้วยนะครับอคอเป็น shape D นะครับ คอเป็น shape D ไม่หนา ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ ไม่หนาเท่าไหร่ ก็เล่นง่ายดีนะครับ selector สามทางนะครับ เป็น humbucker คู่นะครับ ตัวนี้เป็น Probucker นะครับ รุ่น Probucker สอง แล้วก็ Probucker สาม นะครับ แล้วก็ selector ไอ้ volume สอง volume สองโทนนะครับ ตัวนี้สามารถตัดคอยได้นะครับ อ่า ตัดคอยได้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบหก ด้วยนะครับ ค่อนข้างใหม่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่ากีตาร์ตัวนี้เสียงจะเป็นอย่างไร ผมก็เริ่มต้นที่เสียง clean ก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะไปที่ pick up ตัว neck นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นตัดคอยดูเนาะโอเคนะครับ วันนี้เป็น pick เป็น selector ตัวผสมนะครับ สองตัวนี้ ผมไม่ไม่ตัดคอยนะครับ ตัวผสม โอเค นะครับ คราวนี้ก็เป็นปิกอัพตัว bridge นะครับปิกอัพตัว bridge โอเค เดี๋ยวลองตัดคอยดูนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ นี่คือเสียง clean เนาะ ก็ถามว่า clean พอมันตัดคอยได้แล้วมันก็เล่นได้กว้างขึ้นจากที่เราแบบมีเสียงอุ่นๆหนาๆอย่างเดียวใน Les Paul นะครับ ก็ทำให้ได้เสียงแบบบางลงนิดนึงเนาะเวลาเราตีคอร์ดอะไรก็จะตีได้ดีขึ้นเนาะผมรู้สึกงั้นนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวมาลองฟังเสียงแตกดูเสียงแตกผมคงไม่ตัดคอยให้ให้ฟังเนาะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ตัว ตัว neck เหมือนเดิม ไปที่ตัวผสมนะครับ โอเค คราวนี้ก็ไปที่ ตัว bridge ครับไปที่ตัว bridge โอเค อันนี้เราฟังโซโล่นิดหนึ่ง ฟังโซโล่นิดหนึ่ง โอเคนะครับ ก็เสียงก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เป็น Epiphone Les Paul Custom Pro นะครับ สีดำปี สองพันสิบหก นะครับ ตัวนี้มือหนึ่งขายอยู่กันประมาณ สองหมื่น กว่าๆนะ เท่าที่ผมเปิดดูในเว็บนะครับ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ถูกกว่าเกือบครึ่งนะครับ ถูกกว่าเกือบครึ่งนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ description ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ